จากคุณกุ้งนะคะ คุณกุ้งชาวนครสวรรค์ เขาหนก่อนป้านาถบอกอย่าหาทำแบบนี้ที่เอา อันนี้เขาบอกว่าเขาใส่ถุงแล้วก็ไม่ต้องห่อแน่นขนาดนี้ก็ได้ค่ะ แกะลำบากเนาะ ใส่ถุงแล้วก็มัดพันเทปกาวข้างนอกมาแบบแค่อยู่ก็พอแล้วค่ะ ไม่ต้องถึงขนาดนี้ แกะลำบากนะคะ เหรียญครุฑค่ะ เห็นแล้วล่ะนะ มองเห็นอยู่ เหรียญครุฑค่ะ ครุฑ 17 อันนี้นะคะ ครุฑ 17 อึ๊บ ออกไป ครุฑปี 2517 รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เหรียญครุฑปี 2517 20 บาท ครุฑตรง 2525 20 บาท ครุฑเฉียง ครุฑเฉียง 12 บาท ครุฑ 10 บาท สองสี 80 บาท ครุฑเก้าเหลี่ยม 30 บาท อันนี้น่าจะเป็น อ๋อ 25 ตังค์ 93 เหรียญ 25 สตางค์ 2493 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท เดี๋ยวแอบอ่านก่อนว่าเผื่อมี โอเค เป็นธนาคารค่ะ เขียนมาว่าเหรียญครุฑ 50 เหรียญ 25 ตังค์ 93 หนึ่งอัน ค่ะ คุณสมบัติ เนี่ยค่ะนะคะ เหรียญ 25 ตังค์ 2493 ค่ะ รับซื้อเหรียญละ 20 บาท ปี 2493 ก็จะมีที่รับซื้อนะคะ 25 สตางค์ รับซื้อทั้งหมดนะคะ 93 นะคะ เป็นเหรียญปี 2593 รับซื้อหมด 25 สตางค์ 20 บาท 50 สตางค์ 20 บาท 1 ตังค์ 5 ตังค์ 10 ตังค์นะคะ รับเท่ากันนะ 20 บาทค่ะ มีปกติจะ 5 ตังค์นั่นแหละ จะรับถูกหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไร ถ้ามารวมๆ กันมาเดี๋ยวก็ให้ไปนะคะ 20 เนี่ย 2493 นะคะ ตราแผ่นดิน ดูให้ดีนะคะ เขาจะมีคล้ายๆ กันปี 2500 น่ะนะ ลักษณะคล้ายๆ กัน คล้ายนะคะ แต่ไม่เหมือน 2493 กับ 2500 ลักษณะเขาคล้ายกัน คล้ายกันนะคะ แต่ไม่เหมือน ช่องทางการติดต่อนะคะ วิธีการที่จะส่งเหรียญมาขายป้านาถค่ะ คือเพิ่มเพื่อนในลิงก์บ้านเขียวส่วนมากเลยนะคะ ป้านาถจะให้ลิงก์บ้านเขียวใต้คลิป เอาเป็นว่าถ้าคลิปนี้ไม่มีก็ดูคลิปอื่น เพราะบางทีป้านาถก็ไม่ค่อยมีเวลาไปคอมเมนต์ เพราะมันต้องใส่ลิงก์ใต้คอมเมนต์ค่ะ ลิงก์ช่องทางติดต่อใส่ใต้คอมเมนต์ ใส่ตรงข้างหัวเลยไม่ได้ ใส่ตรงที่คำอธิบายอ่ะไม่ได้ ต้องไปใส่ตรงคอมเมนต์ค่ะ ใส่คอมเมนต์ แล้วบางทีป้านาถลงคลิปไป ป้านาถก็ไม่ได้ตามไปใส่ทุกคลิปอะค่ะนะคะ ยังไงก็รบกวนนิดนึง ถ้าคลิปนี้ไม่มีก็ดูคลิปอื่น คลิปอื่น เดี๋ยวจะเจอ ไม่งั้นก็ภาพนิ่ง ภาพที่รับซื้อเหรียญ ภาพนิ่งนะคะ ภาพนิ่ง ที่บอกว่ารับซื้อเหรียญไหนราคาเท่าไหร่อ่ะ ภาพนิ่ง ป้านาถจะส่วนมากจะใส่คลิปไว้ แล้วก็จะบอกว่าถ้ามีให้ทักมา ถ้าไม่มีไม่ต้องทักมาเด้อ